ทุกคนพร้อมที่จะไปนอน
เออเฮียนอนแหละสัตว์
สู้ดิสู้ดิสู้แบบสุดใจดิ
ไม่อยากเล่นแล้ววะไอ้เฮีย
เฮ้ยเราทำได้เลย
กูอยากให้มันตกตอนนี้
ไอ้เฮีย skill ผิด
ร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอ้าพี่ปั้นออกของครับเนี่ย
ฟาร์มหลุมเดียว กูซับ
พี่
แอดมันออกอันนี้
ไม่ใช่เหรอ
ปั้น
เอา
ผมกลาง
เอ้า
อีป้าน
เขาก็คุยกันไปแล้วว่าผมกลาง
เอาไปยกเลิก
เดี๋ยวไปแล้วไอ้เฮีย
แอดออกได้
ป๋า skill ผิด AD ออกของซับกูมองไม่เห็นภาพเลยว่ะไอ้เฮีย
มากูเล่นซับตัวกูถนัดแล้วมาเจอกับกูดูว่าทางนี้ใครจะเปรียว
เออ
กูจะตาย
กูวิซ่า
เรียบร้อย
ตายแล้ว
เล่นอื่นเขาก็เกิดแล้วกัน
กูท้อแล้วว่ะ
โอเคผมไม่ได้อยู่ในเลนสบายแล้ว
คลิปปัจจุบัน2ตัว
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ไอ้เหี้ยโดนมันฆ่าไอ้สัตว์
ที่บ้านพังอันนี้
โอ้ย
ป่วยเออ
skill แม่งอย่างแรงอะ แรงขนาดนี้เลยเหรอวะ
เห็นภาพยังเห็นภาพยัง
เห็นละ
เห็นภาพว่าเรากำลังจะแพ้ไปพี่
ภาพจำยังชัดเจนเลยวะ
ที่ปั้นระเบิดแล้วนั่นแหละ ที่ปั้นจะพอออกซ้ายลงเดี๋ยวคีบ7ตัวของเขา
เชี่ยไม่ตาย โอ้โห
เห็นปะแม่งโซนเขาดี
มาเอาเรื่องอีนี่
บัวบัว
ไม่งั้นจะ ปั้นกินได้
เออเดี๋ยว
อันนี้สมัยไปแล้ว
ได้ครับ
ไปมาพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เดินช้า
อะไรเนี่ยแพ้แล้วเฮียแพ้แล้วแพ้แล้ว
พี่ปั้นได้ยินผมว่าอะไรเมื่อกี้
พี่ปั้นมีอันติไหม
พี่ปั้นอย่าไปยืนในบ่อ
อ๋อ อีเหี้ย
ได้ครับ
เจอแล้วเฮียเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เสร็จทีเลย
สุดยอด
ไอ้เหี้ย พี่ปั้นมีอันติไหมกูได้ไอ้เหี้ย
พี่ พี่ดีบนสกิลวัน ได้ ไปเลย
มันไปนะมันไปล่างนะ
กูตายแล้ว
แต่เราน่าจะสู้มันได้มันขาดจริงต่อเป็นชิ้นเดียว
ที่มั่นใจอ่ะ
เฮ้ยคาซิกอย่ายุ่งดิ
ผมอันนี้ไม่ได้
กูรู้ว่ามอไซค์แต่ซ้อนอะไรขนาดนั้น นี่คาซิก
กำลังไปกำลังไป
เนียนๆไว้พี่ ไม่โดน
มันรู้แล้วนะกลัว
มันมาแล้วมันมาแล้วเริ่มมาแล้ว
อ้าว สวย
พี่เอ็มตีเติม
อ๋อช่วยกูด้วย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 
โอ้แม่งเดินอันนี้กันดีมาก เฮียจ่าจะตาย
ควรจะเป็นสปายไม่สูงอะไรสักอย่าง
อ๋อ กูทำให้
เราแพ้แล้วไอสัตว์กูไม่เห็นภาพไอ้เหี้ยทั้งนั้นอะ
เอาเบรกฟิโอล่ามึง
แรงเฮียอะไรขนาดนั้นวะ
โอ้โห กูท้อเลยสัตว์เห็นฮิว หลังเข้า เดี๋ยว
ทำจริงเนี่ยนะมึงเอาไปยืนบอกสู้
กู
โอ้โห
กับกูได้
ตาย
ดู skill โซลกาดิโคตรแรง
โอ้โห ไหวได้ไอ้เหี้ย
แรงไป
support อย่างแรงเลย
เขาไม่ใช่ support ด้วย
support ปลอม กดมาโชว์ไปอีก
อืมเออ
เฮ้ยไม่มีตามใหม่อะเนี่ยกดตอนเนี้ยจ่าเขาก็พร้อมนอนอะดิ
ทุกคนพร้อมที่จะไปนอน
เออเฮียนอนแหละสัตว์
สู้ดิสู้ดิสู้แบบสุดใจดิตั้งใจอ่ะ
ไม่อยากเล่นแล้ววะไอ้เฮีย
เฮ้ยเราทำได้เลย
จะทำเหี้ยอะไรได้
เฮียกูปากหวานไม่ข้ามไอ้สัตว์
กูโดนใบไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โอ้กูตาย
เออเราของเท่ากันเราสู้ได้
โอ้โห
ไอ้เฮีย
คือแม่งมีทุกอย่างมีใบซีซีสโลไอ้เหี้ยมีทุกอย่าง
โอ้โห ไปไปเฮียเลิกเล่น
สู้ได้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 
ไปแล้วพี่ เราแพ้แล้ว
มีอะไรเว้นเนี่ยจุดอ่อน
จุดเดียวเองเหรอ
กำจัดจุดอ่อน
จุดเดียว
จุดเดียวเองเหรอ
ซูมได้เหรอ1-1
โอ้โห
1-1 มันเก่งมาก
ลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
โอ้โหใครตีมันกระเด็นออกไปครับผม
เฮียมันไม่ตาย
หลังเข้า
โอ้ยไอ้สัตว์
คลาสสิกนี่นี่เราอะเกินเยียวยาแล้ว
ไม่เห็นภาพหีแตกอะไรทั้งนั้น
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย
อย่าขายฝันเดี๋ยวปะขอร้อง
ไอ้ควายเอ้ย
ไม่เห็นภาพหีแตกอะไรทั้งนั้นเลย
เนี่ยจัดเลยพี่ไปตรงนี้ช่องนี้เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าว
ไม่โดนสักที
ผมว่าพี่ปั้นเดี๋ยวตัวที่มันมี skill แบบนี้ <laughs> หนัก
พี่ต้องเล่นตัว skill ล็อกเป้า
ตั้งแต่ใส่จูนี่แล้วรอบนั้นผมแบบกุมขมับเลยอะ
ไอ้เฮลกูกินขนมอยู่ไอ้สัส
ดูไม่ยังแรง
โอ้โห กูเล็งแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันโยกหนี
เออ เฮ้ยอย่าใบ้กูอย่าใบ้กูไอ้สัตว์ใบ้กูโว้ย
แรงไว้ปะ น้องเขาแรงไว้ปะ
อ่าโลกาแล้วโลกาแล้ว
โอ้โห
เฮีย
สวยสวยสวยแล้วสวยแล้ว
ไอ้เฮีย โซลกาแม่งฮิว
มีเสียงด้วย
อ
ไม่เสียงีก็เฮียแล้ว
เอ้ยสวย
เออเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าจ่ากูแบก
สวย
นี่ไง
เข้าไฟก่อน เราไปเอาอุปกรณ์ไม่ได้เลิกล่าตายห่าบ้านแตก
เอาเลย
เนี่ยตายเนี่ย
ไงเราก็แพ้แล้ว
เราสามารถดักฆ่าได้
สำหรับเราแล้วแต่ฆ่าอะไรก็ได้
เฮ้ยสวย
ดูด้วยคาซิกเอือ
อ้า
คาซิกคาซิกคาซิก
วิ่งมาหน่อยจ้า
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโดน
สวย1-1คาซิกได้ไหมไหวไหม
เป็นห้า
เออ2-1 2-1เออเออ
อย่าตายกลับดีกว่าไหมแล้วจะได้มังกร
อยาก เห็นแววตา
มาก่อนนะ
พวกมันน่าจะมานะตรงนี้แหละ
ยังไงไอ้เหี้ยจ่าแม่งเดาแม่นสัตว์เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
สวยโอ้โห
โดนด้วยวะ
ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ว่าเราเอาสติ๊กไว้ก่อนดีกว่าไหม
หลังเลเว่น
นั่นไง
เชี่ยเอ้ย
สวย
อะไรอะไร
สวย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย พองมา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 
กูเลงแล้วอ่ะกูได้หมดแล้วนะ
เอ้ากูอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ป่ามันอยู่ป่า
ครับพี่ปั้นอย่ามา
เอาแล้วโอ้ยเหี้ยพองมาเฮ้ยได้ปะได้ปะ
ไม่ ให้ ยิงให้โดนนี่ สวยนั่นแหละ
เออ เออเอ้ย
สวย
มามา
เหี้ยอันตีโคตรสวยอ่ะน้องๆ
แม่งแทททูคัลเลอร์อีกแล้วว่ะ
ผมออกอันนี้จะเต็มชิ้นแล้วเนี่ย
มันก็เป็นกึ่งอยู่แล้วว่าวะพี่ ชินเฉาอะ
เออมันต้องโอ๊ย
โอ้
สวย
โอ้โอ้
เหี้ยแม่งโดดไอ้สัส
โอ้มันไปไหน
โอ้โห สวย
โอ้
มีคนออกตัดฮิวยัง
สวย
มีคนออกตัดฮิวยัง
วาย
ห้าเปล่า
สวย
ยิงกู
สวย
กูเอาจริงนะไอ้สัตว์กูมีวาบาลอนนะกูเอาจริงนะ
จบเลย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 
จบแย่จบจบทัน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 ไอ้เหี้ย
เร็ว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 ไอ้เหี้ยสุดยอด
เจ็ดลูก
เกิดตัวแรกไรเว่นอะ
ไม่ได้เกิดหรอก
สุดยอดน้องๆครับ
เหี้ย
คือปักจับน้องเสีย
เจ๊ชนะได้ไงวะไอ้สัตว์
ไม่
ภาพแม่งมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ของจริงตัวนี้
น่าเป็นไงวะไม่ล่ะ
มันตายมั่วบ่อย
ตอนไหนวะ
คนของความประมาทนะครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอสัตว์เอ้ยเอ
เออ
ชนะได้ไงวะไอ้เหี้ย
ดีตายไป หานอน
นี่
นอนไอ้เหี้ยไปแล้ว
กันดีที่เหี้ย